อดนะครับแล้วก็พยายามที่จะ
โถตื่นเต้น
สร้างความ
เอาแล้วเอาอีกแล้ว
ต้ องกอดอีกแล้วใช่ไหม
ต้องกอดต้องกอด
แต่ผมว่ากอดพี่ม้าดีกว่าใช่ไหม
ใช
เนี่
ครับ
่ ต้องให้พี่ม้านะ
ย ว่ายังไงครับพี่ๆทั้งสามท่านครับ
ไม่แต่ผมว่าพี่ม้าลืมผมไปแล้ว
อ๋อ
2 รุ่นแล้วนะครับผ่านไปนานแล้วนะ
อ๋อ
ต้องถามพี่ม้า
ครับ
ลืมหรือยังพี่มา
พี่ม้าลืมรุดเรียงครับ
ตั้งแต่วันแรกที่เห็นรุธเมื่อตอน2 ปีที่แล้ว เป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เดินเข้ามาในห้องคัดร้องเพลงตัวผอมๆหน้าเรียวๆมองไปทีไรเอ๊ะมันหล่อนะเนี่ย เป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่มาตามล่าความฝัน แล้วก็วันนั้นเนี่ยก็เป็นวันที่เราได้จับมือเขาด้วยล่ะ เพราะเราแอบเห็นว่า
จำฝังใจเลย
ใช่เป็นผู้ชายที่มีมือสวยมากๆ แหมจริงไหมคะคุณแม่คะ เลี้ยงลูกมาดีจังเลยนะคะ แล้วก็วันที่ล่าความฝันของรุธเนี่ยก็เป็นวันที่ได้ความฝันเข้ามาอยู่ในกำมือของรุธแล้วนะวันนี้แล้วก็ภูมิใจจริงๆเลยนะที่ รุธอยู่กับความฝันอย่างชนิดที่เรียกว่าถูกกฎเกณฑ์และกติกามากๆ แล้วก็ เป็นที่น่าภาคภูมิใจ สำหรับดิฉันมากเลยทีเดียว แล้วก็คิดว่าครอบครัวของรุธก็คงจะต้องภูมิใจลูกชายคนนี้มากๆจริงไหมคะคุณแม่ขา
แม่
แม่มาไหว้หนูอ่ะแม่อายจังเลย
คุณแม่กับสะใภ้
คุณแม่
อายุไล่เลี่ยกันเลยนะครับ
ใช่ แม่และคุณแม่ไหว้ด้วย
พอแล้ว
ขอบคุณพี่ม้าครับพี่เพชรครับ
หมั่นไส้พวก ไม่เอ้ยหมั่นไส้พวกหล่อ เราหมั่นไส้กันมาทุกปีอยู่แล้วใช่ไหมรุธใช่ไหมแต่ว่าจริง ๆ แล้วพี่ดีใจกับรุธนะครับ ที่รุธก้าวมาถึงตรงนี้ได้ ประสบความสำเร็จมีรางวัล รับ กันมา 2 ปีซ้อนเนี่ยทำให้เห็นว่ารุธเนี่ยสามารถเข้าไปนั่งอยู่ในใจ คนไทยได้นะครับ ได้รับความนิยมขนาดนี้ ก็ ปลื้มใจแทนนะครับ เหมือนกับว่าเหมือนกับรุธก็เป็นน้องพี่คนหนึ่ง นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่รุธต้องไม่ลืมนะครับ แกไม่มีวันหล่อสู้ฉันได้นะครับ
ถ้าในวัยที่อายุยังเท่ากันอยู่นะครับ
ใช่ใช่
เพราะพี่เพชรก็หล่ออยู่นะ
เยสลอง
คือถ้าอายุเท่ากันเนี่ยผมแพ้ขาด
นะ
แล้วอย่างหนึ่งคือถ้าผมอายุเท่าพี่เพชรเนี่ย ผมว่าผมหน้าแก่กว่านี้เยอะมาก
เหมือนคำชมเลยนะครับ
ไม่ใช่ผมชม
ไม่ใช่ว่าที่เป็นอยู่นี่ไม่แก่นะ
ไม่ใช่ ทำไมตอนนี้
ได้ไงวะ
พี่โจ้ครับพี่โจ้ครับ
ก็ต้องบอกว่า 2 ปีที่ผ่านนี้รุจพูดเก่งขึ้นมากเลยจากที่เป็นคนขี้อายกลายเป็นคนที่พูดเก่งต้องบอกว่าเป็นเทพบุตรที่ติดดินที่สุดเท่าที่เคยเห็นมานะครับ จะเจอรุจเสมอนะครับรุจบนรถไฟฟ้า รุจบนรถไฟใต้ดินเขาก็ยังทรงความเป็นรุจที่เดินไปโดยที่ไม่ได้สนว่าตัวเองเป็นใครนะซึ่งเป็นเสน่ห์และสิ่งที่พี่ภูมิใจและประทับใจรุจที่สุดก็คือทุกครั้งที่เจอเนี่ยไม่เคยมีครั้งไหนที่รุจไม่ปฏิบัติอย่างที่เคยปฏิบัติก็คือซื่อสัตย์ในการเคารพรุ่นพี่อย่างดีเสมอมาอันนี้เป็นความภาคภูมิใจและต้องบอกให้ประชาชนรู้ว่าศิลปินที่ทำได้แบบนี้มีไม่กี่คนที่จะรู้ว่าเมื่อมาจากไหนและจะไปไหนจะทำอะไรทำกับใครยังไง ถ้าจะพูดถึงเรื่องความกตัญญูรู้คุณสองคำนี้ก็อยู่ในตัว Supharit ทั้งหมดนะครับ
ขอบคุณพี่โจ้ด้วยนะครับ
นี่คือหนึ่งความภาคภูมิใจของเรานะครับที่ผ่านเวที The Star มาแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นศิลปินคุณภาพในทุกวันนี้ขอเสียงปรบมือให้เขาอีกทีครับรุจ Supharit เตชะตาน
ขอบคุณมากครับ
นท์ ขอบคุณมากรุจขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับรุนครับ
เอาล่ะ
อ่ะ เวลาใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับแฟรงค์แต่ก่อนที่จะไปทราบผลกันนะครับว่าใครจะได้ไปต่อนะฮะซึ่งมีได้เพียงแค่7คนเท่านั้นนะครับ
ครับผม
วันนี้เรามีเบื้องหลังความรู้สึกนะฮะหลังที่พวกเขาเนี่ยได้แข่งขันกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้มาฝากกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ
ผ่านไปแล้วครับกับการแข่งขันครั้งแรกของพวกเขาทั้ง 8 คน และจากการแข่งขันครั้งนี้ก็ส่งให้โตโน่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งไปถึง 25 คะแนน มาเป็นอันดับที่ 1
ก็ภูมิใจครับ ภูมิใจมีความสุขที่เราได้ให้ความจริงใจได้ให้ความสุข ได้ทุ่มเทให้กับคนดูแล้วเขามีคนเห็น พี่ครับไม่มีใครอยากเหมือนลิงบนเวทีคนดูทั่วประเทศหรอกครับ ผมก็อยากดูเท่ครับ ผมชอบพี่หนุ่ยผมก็อยากเป็นเหมือนพี่หนุ่ยแต่ ผมก็ <sighs> ถ้า ครับ เดี๋ยวผมจะพยายามปรับปรุงครับ มองได้หลายแง่ครับ แต่ว่าตัวผมเกิดจากบ้านนอกครับ ผมเป็นคนบ้านนอก ภูมิใจครับ ภูมิใจ ผมไม่เคยคิดจะเป็นนักร้องอินเตอร์ ผม เป็นคนขอนแก่น ผมเป็นคนอีสาน ผมตายผมก็เป็นคนอีสาน ดังนั้นบ้านนอกติดตัวผมไปจนตายอยู่แล้วครับ
อันดับที่ 2 มี 18 คะแนนเท่ากัน นั่นก็คือกันและฤทธิ์ซึ่งทั้งสองคนก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองทำและคะแนนที่ตัวเองได้มา
ไม่กังวลครับเพราะว่ากันก็คิดอยู่แล้วว่ากันคงไม่ได้แบบต้นๆอยู่แล้วอะ <laughs> ไม่หมายถึงว่าคนได้คะแนนเยอะต้นๆอะไรเงี้ยฮะหรือไม่ก็แบบ ก็จริงๆได้แค่นี้ก็แบบพอใจมากครับ
ด้วยการโชว์ของเราทั้งหลายแหล่อะไรเงี้ยก็คือ <laughs> เหมือนมันส่งเสริมให้มันแบบดูเชยอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้แต่ผมก็ไม่ได้ตั้งใจว่าเป็นอย่างนั้นแต่ก็ ถ้าทำอย่างนี้แล้วคนดูชอบก็โอเคครับก็ทำอย่างนี้ก็ได้ก็ดี ตัวตนเราไหมก็ตัวผมก็คือที่ทำไปให้หมดก็คือตัวตนผมแต่ถ้าเขาคือผมไม่ได้ตั้งใจทำให้เชยแต่ถ้าเขามองว่าเชยก็อีกอย่างหนึ่ง คือผมเป็นอย่างนี้ก็ผมเป็นอย่างนี้ครับ
ความเหงาก็ยังเท่าเดิม
และในส่วนของเกตและเซนก็ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งเท่ากันมาเป็นอันดับ 3 และการแข่งขันครั้งนี้ก็ทำให้เกตค้นพบแนวเพลงของตนเอง
หนูคิดว่าหนูชอบแนวนี้อะค่ะ หนูพูดได้ว่าเพิ่งเริ่มเจอตัวเองเพิ่งเริ่มได้แบบค้นพบว่าสิ่งที่มันเหมาะกับเรามันคืออะไรอะค่ะ ถ้าทำได้ดีกว่านี้หนูก็อาจจะไปแนวนี้ค่ะ
และถึงแม้เซนจะได้คะแนนมาเป็นอันดับ 3 แต่คำวิพากษ์วิจารณ์ของพี่ๆทั้ง 3 ท่านก็ทำให้เขาผิดหวังเป็นอย่างมาก
มันไม่สามารถที่จะทำให้มีความรู้สึกว่าอยากดูโชว์ของคุณได้
คือวันอาทิตย์ที่แล้วที่เซนทำไปเขาไม่พอใจใช่ไหมครับเซนก็อยากให้อาทิตย์นี้เขา ได้รับคำชมได้รับความพอใจครับแต่มันก็ผิดหวังเนี่ย <laughs> เสียวๆเหมือนกันครับแต่คืออยาก อยู่อยากให้เขาอยากพิสูจน์ตัวเองอะครับ
สำหรับเกรซที่มีคะแนนมาเป็นอันดับ 4 ด้วยคะแนน 8 คะแนนนั้น อาจจะไม่หนักหนากับเธอเท่ากับการถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากพี่ม้าอีกครั้ง แต่เธอกลับมองโลกในแง่ดี และมีกำลังใจเหลือเฟือที่จะก้าวต่อไปเพื่อพิสูจน์ตัวเอง
รู้ว่ามีความตั้งใจที่อยากจะทำให้ดีที่สุด แต่ว่าบางครั้งเราต้องยอมรับตัวเราเองว่า มันทำได้แค่นี้ค่ะ มันไม่สามารถจะทำได้อีกแล้ว
พักกันจะได้ไหม
ก็ความจริงเพลงนี้ก็อยากร้องให้พี่มาด้วยค่ะ เพราะว่าหนูก็ไม่ได้ไม่ชอบพี่มานะคะ คือ หนูไม่ได้อะไรค่ะ แต่ว่าคือ หนูชอบซะด้วยซ้ำค่ะ เพราะว่าพี่มาแบบเป็นคนตรงๆค่ะ ไอเรื่องเพี้ยนเนี่ยหนูเชื่อค่ะ แต่ว่าไอเรื่องที่บอกว่าแบบว่าบอกว่า หนูมาสุดทางได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีทางจะพัฒนาขึ้นไปได้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย หนูคิดว่า หนูไม่เชื่อ ทุกๆอย่างทุกๆตอนทุกๆสิ่งที่เราทำลงไปมันหนูคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราพัฒนาขึ้น ถึงแม้มันจะขึ้นมานิดนึง แล้วก็ แต่ถ้าเราทำเยอะๆมันก็จะขึ้นมาเยอะเอง
อันดับที่ 5 ได้ไป 5 คะแนน ก็คือเก่งที่นำเอาความรู้สึกจาก Concert เปิดตัวในวันเสาร์ที่แล้วมาถ่ายทอด บวกกับความตั้งใจในการฝึกซ้อมตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ทำให้เขาพอใจ และพร้อมยอมรับในผลการตัดสินที่จะเกิดขึ้นในวันนี้
เต็มที่แล้วครับคือมันอาจจะห่วย มันอาจจะแย่กว่าตอนซ้อม แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากทำที่สุดคือการสื่ออารมณ์ครับ มาก่อนเรื่องร้องครับ ผมพอใจในสิ่งที่ผมทำไปครับ แล้วถ้าผลมันจะเป็นยังไง ผมทำเต็มที่ ผมก็ยอมรับครับ
อันดับสุดท้ายได้ไป 4 คะแนน นั่นก็คือไอซ์ซึ่งต้องบอกว่าเขากำลังตกอยู่ในช่วงอันตราย ว่าจะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อ เพราะคะแนนสะสมกลางสัปดาห์ของเขาก็อยู่ใน 2 อันดับสุดท้ายเช่นกัน
ก็ลุ้นครับลุ้นว่าพรุ่งนี้ <laughs> จะได้เป็นคนไปเป็นคนแรกไหมแต่ว่า ถึงได้เป็นคนไปเป็นคนแรกผมก็ภูมิใจแล้วครับผมได้มาเป็น8คนได้มาอยู่ร่วมกันกับเพื่อนๆเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ครับผมที่ชีวิตนี้ หายากครับ
และสิ่งหนึ่งที่พวกเขาทั้ง 8 คนตั้งใจจะทำร่วมกัน นั่นก็คือการได้นอนร่วมกันเป็นคืนสุดท้าย
พี่โตโน่ออกไปหนูนอนเตียงนะ
พี่ครับพี่อ๋อ เปลี่ยนลงยักษ์อ่ะ เปลี่ยนลงยักษ์เลย เฮ้ย แม่ง
หัวเราะกระเด็นไปถึงห้องน้ำ
แกชอบนอนดิ้น
ตานั้นเลย ครับ ครับ
และนี่คือโอกาสสุดท้ายที่เราจะได้เห็นพวกเขาทั้ง 8 คนอยู่ร่วมกัน เพราะในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า จะมีเพียงแค่ 7 คนเท่านั้นที่ได้ไปต่อ และมี 1 คนที่ไม่ได้ไปต่อจากการตัดสินของคนไทยทั้งประเทศ 7 คนที่ได้ไปต่อจะเป็นใครและใครจะเป็น 1 คนที่ไม่ได้ไปต่อ ลุ้นพร้อมกันช่วงหน้าทั่วทั้งประเทศกับ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว